ว่าแล้วเชียว สวัสดีนักผจญภัยทุกท่าน หลังจากที่เราได้พิจารณาไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วนั้น เราจึงได้ตัดสินใจที่ทำการเลื่อนวันเปิดตัว ARK Survival Ascended ออกไปเป็นช่วงปลายปีนี้ และจะวางจำหน่ายในช่วงเดือนตุลาคม บน Xbox XS PS5 และ PC อันหนึ่ง การทำงานบน Unreal Engine 5.2 นั้นมีความท้าทายอย่างยิ่งยวด ขณะเดียวกันเราก็ตื่นเต้นที่ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพื่อยกระดับเทคโนโลยีสู่ขั้นต่อไป เพื่อความสมบูรณ์ เราจึงขอเวลาอีกจักกันหน่อยเด้อเชียบ ก็ประมาณว่าไอ้ Engine นี่นะครับ คือมันไม่ใช่ Engine ที่เขาเพิ่งจะเคยใช้นะ คือก่อนหน้านี้เขาก็ใช้ Unreal นั่นแหละ แต่พอดีว่าก่อนนี้จะเป็น 4 ปัจจุบันมันจะเป็นแบบ 5.2 แล้วไง คือมันก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆ เทคโนโลยีใหม่ อะไรแบบเนี้ย
เจี๊ยบ
อ่ะสองเราได้ตัดสินใจที่จะแยกการวางจำหน่ายของภาค The Island และ Scorched Earth อ่ะสั้นๆนะครับก็คือมันประมาณว่าทำ2 map พร้อมกันไม่ทันหรอกนะ ก็คือ map ทะเลทรายก็จะเป็นเดือนธันวาคมนะครับ ส่วน Ragnarok และ Aberration นั้นจะตามมาทีหลังในอีกต้นปีหน้า 2024 ป๊าด ยาวนานแท้วะ ARK Survival Ascended จะเปิดตัวในรูปแบบ Early Access ด้วยที่ราคา 44.99 US ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,559 โดยมีส่วนลดในช่วงเปิดตัว 39.99 US ดอลลาร์ก็ประมาณราคาสุทธิอยู่ที่ ตีไปกลมๆนะครับ 1,400 บาท โอ้โห เอาเรื่องเนี่ย แล้วก็วนกลับมาที่คำถามเดิมๆอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อไรเราจะได้เห็น gameplay อะครับ เขาก็บอกว่าเรารู้แน่ว่าพวกคุณน่ะตื่นเต้นกัน เราเข้าใจดี โปรดรอจนกว่าจะถึงเวลานั้น ขอทำให้มันเสร็จก่อนได้ปะล่ะแน่แหมมันน่าจริงๆเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อความ และเช่นเคย เรารู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ขอกราบขอบพระคุณนักผจญภัยทุกท่าน ลงชื่อ Studio Wildcard
かわいい。
โปรดติดตามตอนต่อไป <laughs>